แล้วจังหวะนี้ผมซิ่งจัด แล้วเพื่อนส่งมาปุ๊บ แล้วผมยกหลบ หลอกไปหนึ่งเต็ปแล้วชูดเรียบร้อย
Ball hits the shot for two.
เออ วันนี้กลับมาพบกับมาตีกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้สวัสดีสุดหล่อสุดสวยทั้งหลายนะครับ วันนี้กลับมาพบกับเกม เอ็น บี เอ Infinite อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมารับของก่อน เดี๋ยวผมว่าผมจะเล่นโหมด สาม วี สาม จัดอันดับสักตาสองตานะครับ เดี๋ยวถ้าผมชนะตานี้ผมก็เปลี่ยน rank เป็น Starter V แล้ว ผมขึ้นมาได้แล้วผมก็เพิ่งตกไป แล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวตัดภาพตอนที่เจอคู่กันเลยนะครับผม ผมว่าผมน่าจะเล่นลาเมโลนะ มันเป็น เป็นตัวที่ผม หยิบมาเล่นบ่อยสุดละ ผมชอบเล่นอะ ฝั่งนู้นผมว่า มันไม่น่าจะโหดมาก จากที่สังเกตดูแล้ว <laughs> รอเล่นนะครับ
Players, get ready for tip-off.
มามาแล้ว มาแล้ว สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
The offense is moving up the court.
สวยแล้ว เพื่อนผมได้ โหโล่งๆ เลยสามแต้ม
First score of the game.
สวยจัด จังหวะนี้ผมต้องมากันเขาก่อนนะ เดี๋ยวพยายามโซนมัน
Not a good shot.
ดีนะติดแดง
He nice rebound.
แล้วจังหวะนี้ผมซิ่งจัด แล้วเพื่อนส่งมาปุ๊บ แล้วผมยกหลบ หลอกไปหนึ่งเต็ปแล้วชูดเรียบร้อย
Ball hits the shot for two points.
แล้วผมได้เป็นฝ่ายกันนะ สวยแล้วเขาติดแดง
A forced shot, and it hits the rim.
แล้วเพื่อน rebound ได้ด้วย เอาเรื่องจัด เพื่อนจะเล่นเองหรือเปล่า ส่งมาให้ผมอย่างนี้ก็สวยอะดิ
Perfect vision.
เจ็ดศูนย์นะครับผม
Nice assist. Great teamwork.
จะบอกเมื่อกี้สวยจัดเพื่อนเขายืนบังพอดีอะ แล้วผม
Nice rebound.
rebound ได้ ไอ ชูด
Nice pick and roll.
โอ้โห ไม่ เข้า
It hits the rim but doesn't go in.
เล่นเองเลยเพื่อน สวย
Siakam is the league's new
เก้าศูนย์นะครับผม
king of the North. He passes.
เพื่อนทำ เพื่อนทำแต้มโหดจัดอะอุ้ย
That shot was off the mark.
ดีนะไม่เข้า
What a great game!
เอ้าเขากดยอมแพ้ ฝั่งนู้นเขากดยอมแพ้แล้วอ่ะ เพื่อนก็ได้ เอ็ม วี พี ไปแล้วผม ทำแต้มห้าแต้ม เอาเรื่องจัด แล้วผมเปลี่ยนแรงแล้ว เอฟเฟกต์เปลี่ยนแรงยังสวยอ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นสกอร์ผมนะ เดี๋ยวไปดูตามต่อไปกันเลยนะครับผม ตาถัดมานะครับ อันนี้ผมเจอลามา อันนี้ผมเจอลาเมโลฝั่งตรงข้ามนะครับ ลาเมโล ดูดูว่าใครจะโหดกว่ากัน แต่ผมว่าผมสู้เขาไม่ไหวแน่นะครับ
Players,
แต่เพื่อนน่าจะ เล่นกันได้อยู่
get ready for tip-off.
ลาเมโลปิดลาเมโลนะครับ <laughs> แล้วเพื่อนแล้วเพื่อน
The offense is moving up the court.
rebound ได้ เดี๋ยววางไว้ก่อน
That was a successful pick and roll right there.
เพื่อนเหมือนจะขวาง ปุ๊บ โอ้โห ผมโล่งๆไม่
It hits the rim, but does.
เข้าอ่ะ
Embiid grabs the rebound.
สวย ดีนะเพื่อนยัด ได้
That dunk almost shattered the backboard.
เพื่อนยัดโหดจัด
A double step back to create space.
แล้วฝั่งนู้นเขาติดแดงปุ๊บ
A forced shot, and it hits the rim.
สวยเพื่อน rebound ได้
Great pass.
อืม โอ้ยติดแดงเอ้ยติดเหลือง
Not a good shot. He forced that one up.
เมื่อกี้ผมว่าจะส่งให้เพื่อนนะ
Embiid hits the shot for two points.
โอ้โหตอนนี้เพื่อนยัดโหดจัดอะ
Nice pick and roll.
อุ้ย หลุดไหมน่ะ ดีนะไม่หลุด โอ้ยมาไม่ทัน
Takes the three,
เรียบร้อยเลยโดนสามแต้ม
and it's good.
โดนสามแต้มไปก่อนนะครับผม
Great pass. Perfect step back move.
บอล บอลให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวเพื่อน step back ยิงแต่ไม่เข้านะ
Embiid grabs the rebound. That dunk almost shattered the backboard.
อุ้ย เซนเตอร์ผมยัดโหดจัดอะตะกี้แบบยัดเอายัดเอาอะเขาเขาจับยัดจับยัดยังโหดเลย อุ้ยแล้วผม
Perfect vision. Nice assist.
แล้วปล่อยโล่งไปอย่างนี้เรียบร้อยเลย
Great teamwork.
เดี๋ยวส่งให้เพื่อนก่อน สวย จัดแล้วเพื่อน
George's mid-range shot is lethal.
ยิงโล่งๆ ผมเล่นเอง ถ้าผมเล่นเองไม่ได้ผมว่า ส่งให้เพื่อน
A double step back to create space. A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
ปึ๊บแล้วผม rebound ได้
That was a successful pick and roll right there.
ปึ๊บ หลอกไปก่อน แล้วส่ง
Great pass. Perfect step back move. A dunk from George for two points.
สวย แล้วเพื่อนทางอัดยังโหด ตานี้เมื่อตานี้ <laughs> ผมให้เพื่อนแบกจัดเลย เดี๋ยวผมพยายามปิดก่อนนะ ครับ
There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon.
พยายาม ตาม
Not a good shot. He Embiid grabs the rebound.
สวยเพื่อน rebound ได้
That shot was off the mark. Great pass. Nice pick and roll.
อุ้ยเข้าไปไม่ได้อะส่งให้เพื่อนดีกว่า
Towns is no slouch on the offense is moving up the court.
อุ้ย คามือเลยตะกี้ อุ้ย steal ไม่โดน ต้องฟังผมกันกันดีอยู่นะ
This game went down. That mid-range shot is unstoppable.
โอ้โห นี่ขนาดติดเหลืองก็ยังเข้า โหดจัด
He steps back to create space. He passes.
เขาตามผมติดจัดอะ เดี๋ยวไปให้เพื่อนก่อน
George's mid-range shot is lethal.
เฮ้ยสวย จัด ผมสลัดเขาไม่หลุดว่ะ เขาตามผมตีจัดเลย
Perfect vision. Nice assist.
ผมต้องส่งให้เพื่อนอย่างเดียวอะ
Great teamwork.
เล่นเองน่าจะเสียเปล่า
That was a successful pick and roll right there. A forced shot, and Embiid grabs the rebound.
อุ้ย ทำไมผมไม่ออกซ้ายวะ ตะกี้อะ
That dunk almost shattered the backboard.
โห พลาดว่ะ ยังดีนะครับ เพื่อน เพื่อนยังทำแต้มได้
He passes.
อุ้ย เกือบ
That was a well-executed tomahawk dunk.
โอ้ย แล้วเขาล้างอัดไว้อย่าง นี้ โดนตบไม่ทัน ทันแหละ แต่ไม่โดน โอ้โห
This game went down to the wire.
แล้วจังหวะนี้เหลือแปดวิสุดท้าย แล้วผมเอาบอลมาอีกตัว ได้ไง
Final whistle has been blown. The game's over.
เมื่อกี้ถ้าผมเล่นก็เล่นได้แหละ แต่กลัวเขาเสียไง ก็เลยนี่ดีกว่า นี่ ก็เป็นอีกครั้งนะครับ กับที่เราชนะ สกอร์ก็สิบสี่ต่อสิบสองนะครับผม ผมแอสซิสต์สาม เพื่อนทำแต้มแปด แล้วก็หก ตามเมื่อกี้เพื่อนน่าจะทำ ไอเซนเตอร์น่าจะทำแต้มเยอะ เยอะสุดแล้ว ถ้างั้น วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ